สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหม่ำขึ้นแท่นระดับบิ๊กงานใหม่ เวิร์คพอยท์ เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับตลกชื่อดังหม่ำจกมกล่าสุดขึ้นแท่นผู้บริหารซึ่งก่อนหน้านี้หม่ำก็ได้ออกมาบ่นว่างานทางบ้านก็ต้องทำแถมล่าสุดยังมีงานใหม่ของเวิร์คพอยท์มาอีกต้องมาดูแลไมค์ทองคำบริษัทยุ้งข้าวเรคคอร์ดนักร้องสามสิบคนต้องมาหาเพลงให้ร้องต้องคุมร้องเพลงเรียกว่าขึ้นแท่นผู้บริหารงานใหม่เวิร์คพอยท์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆขณะที่มีคลิปเรียกเสียงฮาจากรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวพี่ซีเกิดความสงสัยพี่หม่ำเป็นผู้บริหารได้ยังไงขณะหม่ำแก๊งสามชาติต้องเล่นเกมวิ่งกระสอบแต่ตลกซุปตาแอบลักไก่ไม่ยอมเอาขาใส่ลงไปในกระสอบขณะแข่งกับเท่งเถิดเทิงทำเอาโหน่งชาชาชาบอกกับซีศิวัฒน์พิธีกรรายการว่านี่มันบริหารยุ้งข้าวยังไงซึ่งหนุ่มซีก็ถึงกับแซวลั่นด้วยว่าเออขนาดเล่นเกมยังโกงเลยแล้วบริหารยุ้งข้าวจะไม่โกงได้ยังไงโดยหม่ำรีบเถียงทันทีว่าบริหารยุ้งข้าวไม่ต้องมีสติแค่มีปัญญาก็บริหารได้แล้วพร้อมทั้งทิ้งท้ายว่าปัญญาใส่แว่นไงและไม่วายแซวเสียตาปัญญาอีกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ